สบายดีพี่น้อง มามื้อนี้กินข้าวแลงนำกัน หากะเลิกเวียก ฟ้าลมมา บ่ได้หยังมื้อนี้นะ ได้หน่อไม้ต้ม ลวกผักบุ้ง ผักกันจอง แจ่วกะปิพี่น้องเอ้ย ได้ผักสะเม็กมานี่ เขาเจ้าฝากมาให้กิน ผักสะเม็กกับหน่อไม้ มีหมากมะระ ได้แคบหมูมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ส้มห่อหนึ่งพี่น้อง ไขเบิ่งก่อนเด้อ ส้มนี่เด้อ เป็นหน้าตาจั่งใด โอ้ นี่ กะใหญ่นำเพิ่นอยู่ได้ล่ะ เอาไว้นี่ก่อน ตรวจจักบาดนะ คำข้าวใหญ่ๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แคบหมู พี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเด้อ หน่อไม้ ติดผักลวก หวานพี่น้อง หน่อไร่ กับแจ่วกะปิตำเอง แจ่วกะปิก็ได้ข้นๆ นะ มันก็แซ่บแล้วกับแจ่วกะปินะ คัก ดอกผักกันจอง หมากผักกันจองแซ่บ คักๆ ผักขะเม็ก อ่อนกับป่นคือคัก มื้อหน้ามาป่นกินก่อน <laughs> ฟ้าลมเบิ่ง ผักกันจองแซ่บแล้ว ลวกกินกับแจ่วกะปิพี่น้อง ຄັກ. <laughs> ຫວານດີ. ຜັກບຸ້ງທຳມະຊາດ ผักบุ้งแดง ຜັກບຸ້ງນີ້ເຮົາເປັນຢາ. ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍມັກກິນເນຍລວກຜັກ. ເຂົ້າບໍ່ປານໃດ. ມື້ນີ້ວັນສິນກິນຜັກພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສ່ວນນີ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າກັບນ້ຳຊີອິ້ວໄປວຽກ. <laughs> ຄັກ. ຜັກສະເມັກງາມໆ. ເຜັດດີຂະໜາດແຈ່ວກະປີນີ້.
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย กินผักกับแจ่ว น้ำลายก็เฮ็ดด้วยช่วย ลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้หยังหลายดอก เล็กๆ น้อยๆ มาสู่กันกิน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ ผู้ใดที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน